ไอ้ประเด็นที่ดินอันพายเนี่ยนายกล่อแหลมอยู่แล้ว
อืม
อ้าวเฮ้ยโผล่ประเด็นรีสอร์ทเทมที่เขาใหญ่
เออ
อ้าวเฮ้ยที่ดินก็มาผิดกฎหมายใบอนุญาตก็ไม่มีก็ผิดกฎหมายอีก
เออเออ เออ เออ
มาเรื่องที่โด่งดังที่สุดแล้วตัวเนี้ยมีโอกาสไม่รอดด้วยก็คือเรื่องภาษีรวมทั้งชั้นสิบสี่
เออ
ในเรื่องการป่วยทิพย์รัฐบาลเตรียมนับถอยหลังได้เมื่อหลังสงกรานต์แล้วทุกอย่างเหล่านี้จะมาบรรจบกัน หลังอภิปรายจากข้อมูลการอภิปราย
อ่ะ
การอภิปรายอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ครับ
มุ่งที่นายกแล้วอธิบายก็เรียกปลายเปิด
อ่า
ให้เห็นว่าจะต้องมีการต่อยอด
อ่า
ต่อยอดไปจบที่นิติสงคราม
เออ
อันนี้แล้วทำประชาชนให้เห็นเลยจากที่จริงประชาชนก็มีความรู้สึกว่าไอ้ประเด็นที่ดินอันพายเนี่ยนายกล่อแหลมอยู่แล้ว
อืมอืม
อ้าวเฮ้ยโผล่ประเด็นเรื่องรีสอร์ทเทมที่เขาใหญ่
เออ
อ้าวเฮ้ยที่ดินก็มาผิดกฎหมายใบอนุญาตก็ไม่มีก็ผิดกฎหมายอีก
เออเออ เออ เออ
มาเรื่องที่โด่งดังที่สุดแล้วตัวเนี้ยมีโอกาสไม่รอดด้วยก็คือเรื่องภาษี
พี เอ็นนี่แหละนี่แหละอ่า
อ่าตัว พีเอ็นนี่แหละเพราะตัวเนี้ยมันเป็นชี้ให้เห็นว่าเป็นนิติกรรมอำพราง
อืม
เกิด เขาเรียกว่ากฎหมายเปิดช่องจริง
อืม
แต่การเปิดช่องนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีนิติกรรมอำพรางเราทำได้
เออ
แต่ถ้าถูกพิสูจน์ว่าเป็นนิติกรรมอำพรางคือจ้องจะไม่จ่ายเงินกันเพื่อให้เกิดภาษี
เออ เออ
แล้วมันเห็นชัดเพราะเป็นเวลามาหลายปี
สิบปีแล้วอ่ะเออ
แล้วพอถูกอภิปรายบอกว่าปีหน้าจะจ่ายอ่าจริงๆถ้าเกิดไม่พูดไม่รู้อีกร้อยปีได้จ่ายหรือเปล่าแล้วค่าเงินก็จะเปลี่ยนไปนะพี่อ่าเนี่ย
เออ เออใช่ ใช่ใช่อ่า
มันชี้เห็นเลยนะครับแล้วก็แน่นอนก็ไอ้เรื่องคาสิโนที่เราพูดไปแล้วและสิ่งที่อาการหนักโผล่มาเรื่องอุยกู
โอ้โหนี่เละเลย
นะครับที่ชี้ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยเสียท่าเขาอีกแล้วนะครับเสียท่ามหาอำนาจนะครับแล้วสิ่งที่สุดท้ายมาเรื่องปฏิบัติการไข่สาม
อ่า
ไอ โอ อีก
โอ้โหอันนี้หนัก
ไปไม่เป็นเลยก็แสดงว่าทุกคนยิ่งเห็นเลยรัฐบาลไม่มีกองหลังเลย
อันนี้หนัก เออใช่
เออที่เป็นฝ่ายความมั่นคงอยู่
เออ
ฉะนั้นพอสิ่งเราที่เรากล่าวมาแล้วชั้นต้นและแน่นอนครับรวมทั้งชั้นสิบสี่
เออ
ในเรื่องการป่วยทิพย์
อืม
สิ่งเหล่านี้ที่เรากล่าวไปเป็นสิ่งบอกเหตุว่ารัฐบาลเตรียมนับถอยหลังได้และทุกคนก็เชื่อมั่นว่าเมื่อหลังสงกรานต์แล้วทุกอย่างเหล่านี้จะมาบรรจบกัน
อืม
ไม่ว่าเรื่องกรณีชั้นสิบสี่แพทยสภาศาลฎีกานักการเมืองมาชี้ว่าขัดปวิอาญาหรือไม่ที่ดินอัมพายนั้นไม่ต้องพูดถึงเบ็ดเสร็จไปจบเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่
นะครับเพียงแต่มาเพียงแต่มาหาคนมายื่นยี่สิบคนไอ้ของถ้าเป็นสวถ้าเป็นสสห้าสิบคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็รู้สามเดือนปลายทางก็คือจบยังไงจบแบบกรณีที่ท่านเศรษฐาจบนะครับแล้วอาการหนักด้วยไม่ใช่อัมพไอ้ที่ดินอันพายเดียวมาโถที่ดินเทมรีสอร์ทอีก
ใช่ อ่า เออโอ้โห
กรณีเดียวกันเลยเพราะว่าการได้โฉนดมาเนี่ยเดิมทีอ้างว่าที่ดินตรงนี้เอ้ยยังมีข้อยกเว้นคำสั่งคณะปฏิวัติยุคนั้นเนี่ยยกเว้นให้สามารถแปลงเป็นโฉนดได้จากนิคม ช่วยเหลือตนเองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ของ
นิคมสร้างตนเอง
นิคมสร้างตนเอง
นิคมสร้างตนเองของ
เออ
ไอ้กระทรวงพม
อ่า
พัฒนาสังคมมนุษย์แต่ปรากฏว่าพอเขาไปค้นแล้วเนี่ยไอ้คำสั่งปฏิวัติที่อ้างถึงอะไม่ได้มีข้อยกเว้นไว้เพราะที่ตรงนี้พี่มันเป็นที่ต้นทานน้ำ
เออ เออ
ซึ่งออกโฉนดไม่ได้ตามกฎหมาย
เออ เออ
ตรงนี้ล่ะดันไปออกไอ้นี่ก็ที่ดินก็ไม่ชอบแล้ว แล้วพอตอนสร้างเขาบอกอ่ะเฮ้ยสร้างตั้งแต่ปีห้าแปดแต่มาได้ใบอนุญาตปีหกสองหมายความว่าไงอ่ะ
เออ
แสดงว่าไอ้ตอนที่อยู่ห้าแปด
เออ
ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งมาที่สร้างหากินกันมาเนี่ยไม่มีใบอนุญาตอีก
ใช่เถื่อนเออ
เออเถื่อนอีก
เออ
มันก็ไปกระทบแล้วท่านนายกก็บริษัทก็ถือหุ้นเองก็กระทบจริยธรรม
เออโอ้โหแต่ที่ทำนี่น่ากลัวมาก
ใช่ไหมความซื่อสัตย์สุจริตน่ากลัวที่สุดไอ้ตั๋ว พี เอ็น ภาษีนี่อาการหนักเลย
เออ
ใช่ไหมก็กลายเป็นว่าเลี่ยงภาษีต่างๆอ่า
มันจะมันจะทำให้ข้าราชการตกเก้าอี้เลยดิเออเนี่ยแหละเออ
ตกด้วยเนี่ยเนี่ยทิบดีสรรพากรก็เร่งออกตัวไป
เออ เออออกไปเร็วไป
ก็ต้องบอกว่าต้องขอดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยพอไปเร่งออกตัวเดี๋ยวก็จะซ้ำรอยอดีต
เออ
อธิบดีเดิมแล้วเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ไปติดคุกกัน
ใช่ เออ
ก็เห็นถึงขั้น
นะครับ
ใช่
มีการเรียกตัวเข้ามาเลย
แล้วอันนี้นะ พอประชาชนเริ่มติดตามแล้วข้อเท็จจริงเริ่มกระจ่างปั๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าจะบอกไปแล้วนะคือผิดเลย
อืม
คือทุกคนไปอ่านว่าเป็นนิติกรรมอำพรางเลย
อืม
ทำเรื่องตั๋วตัวนี้คือประสงค์จะไม่จ่ายเลยไม่ใช่เป็นอะไรต่างๆเลยแล้วมันยุ่งไปหมด